ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับคงอยากจะรุ้นกันแล้วว่าผลการแข่งขันนะครับกับศึกแรลลี่ชิงแชมป์โลกสนามที่ เก้า รายการแรลลี่เยอรมันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผลปรากฏว่า สอง เซบาสเตียนนะครับก็ขับคู่กัน แล้วก็แข่งกันอย่างมันมากเลยนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมาจากทีมผู้สร้างเดียวกัน ก็คือ Citroën Total World Rally Team นั่นเองครับผลสุดท้ายนะครับเซบาสเตียนโอกิเยนะครับนักขับแรลลี่ดาวรุ่งก็สามารถที่จะคว้าคะแนน แล้วก็สามารถนะครับที่ตอนนี้รั้งมาเป็นอันดับที่สองนะครับตามผู้ร่วมทีมอย่างเซบาสเตียนโลบได้ ตอนนี้ก็ห่างคะแนนในตารางคะแนนอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า คะแนนเท่านั้นเองครับ ศึกแรลลี่ชิงแชมป์โลกประจำฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สนามที่ เก้า รายการ เอ ดี เอ ซี Rally Deutschland หรือว่าแรลลี่เยอรมันดวลความเร็วกันในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาบนเส้นทางรอบๆประเทศ Germany ครับ ซึ่งเริ่มการแข่งขันในวันแรกที่ Germany นั้นเป็นเซบาสเตียนโลฟยอดนักขับจาก Citroën Total World Rally ที่ขับได้อย่างยอดเยี่ยมทำเวลารวมเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งด้วยเวลา หนึ่งชั่วโมง สิบแปด นาที ยี่สิบเอ็ด วินาที แล้วก็ตามมาด้วยเซบาสเตียนโอกิเยครับเพื่อนร่วมทีมชาวฝรั่งเศสที่ช้ากว่า เจ็ดจุดสี่ วินาที ส่วนอันดับ สาม เป็นมิโก้เฮอร์โวเนนครับจาก Ford Abu Dhabi World Rally ที่ช้ากว่าโลฟอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นาที ด้านยารีมาติลัตวาล่าอย่างรีดฟอร์มไม่ออกนะครับจบวันแรกอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ตามหลังผู้นำถึง หก นาทีกับอีก สิบ วินาทีครับ ขยับเข้าสู่วันที่ สอง ของ Rally Deutschland นะครับก็เริ่มมีความพลิกผันเมื่ออันดับผู้นำมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่โอกิเยก็เร่งเครื่องทำเวลาเข้ามาเป็นอันดับที่ หนึ่ง ด้วยเวลารวม สอง ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที สี่สิบสาม วินาที ส่วนโลบนั้นซึ่งเป็นผู้นำในวันแรกก็ร่วงลงไปอยู่ในอันดับที่ สอง นะครับตามหลังเพื่อนร่วมทีมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นาทีครับขณะที่อันดับที่ สาม เป็นของดานี่เซอร์โดนะครับยอดนักซิ่งชาวสเปนจาก Mini World Rally Team ที่ทำผลงานค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับตามหลังผู้นำอยู่ สองจุดหนึ่งศูนย์ นาที แล้วก็ส่งผลให้เฮอร์โวเนนนั้นหล่นลงไปอยู่ในอันดับที่ สี่ ทันที ตามหลังจากฝูงอยู่ถึง สอง นาที สี่สิบสาม วินาทีครับส่วนลัดวาล่ายังหาฟอร์มเก่งไม่เจอนะครับในวันที่ สอง ก็ตกลงไปอยู่อันดับที่ สิบเก้า เลยครับก็ถือว่าหมดลุ้นแชมป์ในสนามนี้ค่อนข้างแน่นอนแล้วสำหรับลัดวาล่า เข้าสู่วันสุดท้ายของการแข่งขันที่ Germany นะครับยังคงเป็นโอกิเย่นะครับที่รักษาฟอร์มการขับอันยอดเยี่ยมไว้ ก่อนซิ่งซีตรอง ดี เอส สาม คว้าชัยไปครองกับเวลารวมทั้งสิ้น สาม ชั่วโมง สามสิบสอง นาที สิบห้า วินาที ทิ้งห่างโลบครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมชาวฝรั่งเศสถึง สามสิบเก้าจุดแปด วินาที อันดับ สาม นั้นเป็นการแย่งชิงกันระหว่างเซอร์โดจาก Mini World Rally แล้วก็เฮอร์โวเนนจาก Ford Abu Dhabi World Rally ครับก่อนที่จะเป็นฝ่ายแรกที่ทำเวลาได้ดีกว่าก็คือซอโดนั่นเอง คว้าอันดับ สาม ช้ากว่าแชมป์ไป หนึ่งจุดห้าห้า นาที ส่วนเฮอร์โวเนนทำได้ดีที่สุดเพียงแค่อันดับ สี่ ครับ โดยมีเพเตอร์โซเบิร์กซิ่งเข้ามาเป็นอันดับที่ ห้า ภายหลังการจบการแข่งขันในสนามที่ เก้า ของฤดูกาลนี้นะครับ ตำแหน่งผู้นำบนตารางแชมเปี้ยนชิพยังคงเป็นเซบาสเตียนโลบจากซิตรองโททาลเวิลด์แรลลี่ทีมที่มีคะแนนอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คะแนนครับ ส่วนเซบาสเตียนโอกิเยเพื่อนร่วมทีมชาวฝรั่งเศสนั้นที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในสนามนี้เก็บแต้มขึ้นมารั้งอันดับ สอง ตามหลังผู้นำอยู่เพียงแค่ ยี่สิบห้า คะแนน อันดับ สาม เป็นของมิเกอร์โฮเนนนะครับที่ฟอร์มตอนนี้รู้สึกว่าจะแผ่วลงไปสักหน่อย รวมไปถึงยารีมัตติมัตติลัตวาล่านะครับที่เก็บแต้มไม่ได้เลยจากสนามนี้ก็รั้งอยู่ในอันดับที่ สี่ ตามหลังผู้นำถึง เก้าสิบหก คะแนน ส่วนตารางคะแนนสะสมประเภททีมผู้สร้างนะครับก็ยังคงเป็นซีตองโททาลเวิลด์แรลลี่ทีมนะครับที่ตอนนี้นำโด่งด้วยคะแนนทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบสาม คะแนนครับตามมาด้วย Ford Abu Dhabi World Rally Team เป็นอันดับที่สองนะครับก็คะแนนห่างกัน เก้าสิบเอ็ด คะแนนส่วนอันดับสามนะครับคือ M Sport Stop Art Ford Rally มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า คะแนนครับต้องติดตามศึก World Rally Championship สองพันสิบเอ็ด สนามต่อไปนะครับเขาบอกว่าจัดในเดือนกันยายน แปดถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับในรายการ Rally ออสเตรเลียนั่นเองเป็นรายการที่
ค่ะ
สิบ แล้วนะครับ
เอาล่ะส่วนผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะแน่นอนว่ากรังด์ปรีนิวส์ของเราจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะ